โอ้ย ป่านนี้จังมาเนาะ รถท่าอยู่ สิไปไสก็บ่ได้ไป โทรถามพ่อใหญ่ฮีโน่ คือว่าสิมาส่งเจ้าคือได้มาซั่น
อีจำปีนบ่อยู่ ข่อยก็เลยมาส่ง
เอามันไปไสอีจำปี
เจ้าไปหาแจ้งไปทางไหนบุนี่
โอ้ ข่อยก็ว่าแม่นสิมาแต่เช้าพู้น ข่อยรถท่าอยู่
ข่อยก็ออกมาแต่เช้าอยู่ คาฝน
นั่น
ฝนเช้าสองข่อยออกมาบัดยางรถพยางหัว รถยางหัวก็เข็นรถไปป่าสุ ไปป่าแล้วก็มานี่แหละ
ข่อยบอกแล้วว่าให้ออกรถกระบะซา เจ้าก็บ่เชื่อ เห็นบ่ ฝนตกก็มาบ่ได้ ออกรถ รถกระบะสี่ประตูนั่น เจ้าอย่าไปคิดโดน เชื่อข่อยนี่ คันใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเด้อ
โอ้ แม่นเนาะยายจงเนาะ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน
นั่นแล้ว เจ้ากับคนมีหน้ามีตาผู้หนึ่งในหมู่บ้านเฮานี่ ภาษารถกระบะเจ้าออกได้อยู่แล้ว เงินเดือนลูกสาวเจ้าก็หลายแท้ ภาษาส่งงวด นี่ มอเตอร์ไซค์นี่ราคาเป็นแสนเจ้ายังกล้าซื้อ
มันก็แม่นอยู่ยายจง ข่อยคิดอยากออกอยู่
เออ เจ้าเคยได้ยินบ่คำเขาว่านั่น
ว่าหยัง
หน้าตาพิสูจน์คน รถยนต์พิสูจน์ใจ
นั่นแล้ว ว้าย รถยนต์พิสูจน์ใจ
เออ เพราะฉะนั้นเจ้าบ่ต้องคิดยากคิดโดน ตัดสินใจออกเลย ที่สำคัญนั่น ข่อยก็สิได้อาศัยไปวัดไปวานำเจ้า
เออ ใจนี่ข่อยมันใจอยู่แล้วยายจง
เออ มันต้องจังซี่
ว่าจะขับมอเตอร์ไซค์นี่ไปจอดหน้าโชว์รูมปุ๊บ ขึ้นเอารถสี่ประตูกลับมาบ้าน
มันต้องจังซี่แหมพ่อใหญ่ดีด เจ้าอย่าไปคิดโดน
แม่นความเจ้าล่ะยายจง
เออ
แต่ว่า
แต่หยัง
ข่อยบ่มีเงินดาวน์แหม
นั่นแล้ว ว้าย บ่มีเงินดาวน์
เออ
โอ้ย หลงเว้าตั้งโดน เอามา ยาสีฟันข่อยนี่ กะซั้นกะขี่มอเตอร์ไซค์คือเก่านี่แหละเจ้า บอกให้ซื้อรถกระบะ กระบะ
โอ้ย คันเว้าจังซี่ กัดแข้วซื้อมันซะดอกเว้ย
เว้าปานเจ้าของมีแข้วกัดเนาะ